ที่เวสต์บล็อกเลยไปนิดนึงได้ and also the same side, the same way.
สวยนะ
I think when you come.
Yeah, well, it's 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 not
ถ่ายวิดีโอพี่
อ้าว
so not so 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 far away.
อืม
พี่อยากดูวิดีโอพี่ต้องไปดู YouTube ของผม <laughs> ผมว่าขึ้นไปนั้นหมด
แล้วเขาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมบอกให้ครับ เพื่อนผมคนฝรั่งเศสนั้นมาดู ทำไมพูดเพราะจังเลยมีครับด้วย <laughs> เขาเคยไปอยู่ไทยครับ แล้วก็เขาฟังพอรู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ย
นี่นี่นี่คือ normal speaking บอกเขาสิคนไทยก็พูดครับกันอย่างเงี้ยแหละ
อ่า ไม่เขาบอกว่า เอ๊ะ คุณจะเอาไปเอาไปทำอะไรหรือเปล่าทำไมพูดเพราะจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ทำไมเหรอ เห็นมีครับทุกคำเลย
สงสัยเขาเขา learn the bad bad word
<laughs>
เหมือนมาริอุสอีบ้า
เข้าป่า อืม
มาริอุส
อืม อีบ้าอีห่า
ใครคือมาริอุสครับ
มาริโอแฟนปุ๊บ
แฟนปุ๊บแฟนเด็กนักเรียนไทยที่เคยมา
เออแฟนสาวก็จะไฮโซแล้วมาสอนสามีว่าอีบ้า อีห่าโอ้ย
I go into the
พี่ละช็อกกันนะ
into the deep dark uh, dark forest. This is uh this is a state forest, Alphen State. It's very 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 big.
อ่า
หมู่บ้านจังหวัดเขาเออประเทศเขาดีแล้วมันเจอหมู่บ้านเจอป่าเจออะไรเงี้ยเนาะในที่ที่เดียวกัน อากาศสดชื่นตลอด
นี่แหละมาเดินได้สะดวก
ครับ
คนมาออกกำลังกายเยอะเพราะเอารถไม่ได้มาหาเก็บเห็ดเหมือนเรานะเขามาออกกำลังกาย
<laughs> พอเรามาเพื่อเก็บเห็ดใช่ไหม
เก็บเห็ด mushroom collection
ใช่ นี่เห็นไหมทางอ่ะปั่นจักรยานมาได้
ครับ
สบายเนาะ
พี่เจแล้วเห็ดเห็ดชนิดไหน
Uh,
What kind of mushroom?
เห็ดผึ้งจ้ะ
เห็ดผึ้ง
เออเออก็เป็นคนป่า เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยก็จะได้รู้เลยมาจากอีสานหรือมาจากเมืองนอก กินอาหารอีสานก็เป็นเก็บเห็ดก็เป็นนะเปลี่ยนไปเลย
ใช่ นี่ประสบการณ์จริงๆนะ
พี่ถ้าเกิดให้ผมมาผมก็ไม่รู้จะเก็บเห็ดอะไรครับ ผมไม่รู้จักจริงๆรู้
อืม ไม่รู้จักก็อย่าไปจับเดี๋ยวเดินจนเบื่อ
รู้แต่ว่าที่มัน รู้แต่ว่าที่มันอยู่ในในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยซื้อกินได้เท่านั้น
เอ้ยคนเยอะแยะเลย คนมาเดินนั่นนี่ก็ไม่แน่ You never know, maybe they look for mushroom too. เห็นไหมเดินเป็นแถวอะ I cannot find I cannot find my parrot. กระเป๋าเจอปะ
no?
Who is uh, heavy?
Yeah.
เพื่อนใดก็มาหาเขาคนเวียดนามอะนะมันบอกว่ามันไปที่ฟรีแลนซ์มันไม่อยาก he my friend went drive drove to Freeland to find the oyster
Yeah.
and I told him, "No, you you never uh, you not necessarily go to the Freeland, just go to Eemshaven, then you can got the oyster."
Yeah, yeah, yeah.
ไป
โหแบบเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปสวยๆเลย
ไป
Huh?
พี่ สวยมากเลย
อือฮึ
ได้นี่ก็จะ
ฮะเราบอกไม่
Where,
อันนี้
ค่ะ
where, where then?
อันนี้ชื่ออะไรนะครับพี่เจน
อ่าจ้ะ And uh, what's here about what's the name from this park
I can also park, park here.
beside the this
What?
yeah yeah
อะไร
Yeah, but
Okay.
คะพี่เจน
เขาปิดถนน
there, there is a parking place, you know.
Oh, okay, here you can park.
Uh, the, the, I like to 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 uh, to uh, to uh, to park on on the really on the parking place. It, it is no uh, problem, you know. The,
โอเคมันเนียเน็ตเจ็ดใจ
ja, precies.
พี่เจนบอกไม่ไม่ไปจอดกับเขาเหรอ
ฮะ
ทำไมไม่ไปจอดกับเขา
ไม่อยากไปจอดตรงแกว่าเขามีที่ให้จอดเขาไปจอดตรงที่มัน
เออพี่เจน
นู่นนะเดสมันเหนียวโซเชียลอันตา
แล้ว